สวัสดีครับ ช่องสะออน där-เด้อครับ มื้อนี้พามาเก็บเห็ดครับ ตามเคย ส่วนหลายสิไปเก็บเห็ดตะโขกเนาะครับ มื้อนี้พามาเก็บเห็ดภู อันนี้เป็นภูอยู่ติดบ้านครับ เป็นหมู่บ้านที่โชคดีแน่ คือมีโคกอยู่ทางใต้บ้าน แล้วก็มีภูอยู่ทาง ทางเหนือของหมู่บ้านนะครับ มาเก็บ มาเก็บเห็ดกันครับ มาเบิ่งกันว่าสิได้บ่ นี่ครับ นี่บรรยากาศ นี่ครับ ปานเอาบุญครับมื้อนี้ คนหลาย ไปกันเลยครับ อ้อเด้อครับ เห็ดระโงก เอามาเก็บเอาปอ
คนเคลียร์ปีนไปปีนมาปีนกบมา
กำลังงามครับ
นี่ละมันก็ปกลงสิแหละเออ นี่เคลียร์นี่เคลียร์
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อือ อือฮึ ได้ดอกเดียวก็ได้ยากๆซ่าๆซะละ ไปกันต่อครับ เนี่ย เห็ดได้ ผมลงมาหม่องใจใจตีนภูมาพ้อนี่ครับ ไข่เห็ดระโงกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง ไข่เห็ดระโงกไหม เบิ่งไข่มัน เห็นอยู่สองไข่นี่ครับ เบิ่ง แต่ผมสิกล้าวฟ้าวเก็บแล้วบัดที่นี่ มดแดงหลายครับ ป๊าด เอาบ่ขึ้น อื้อหือ เบิ่งครับ ตอนนี้ มดแดงกำลังรุมครับ บ่แม่นหยังนะครับ มดแดง ผมสิฟ้าวเอา แล้วก็ไป นี่ครับ สองไข่ อุ๊บ มีไข่อีกไข่หนึ่งเด้ออยู่ใต้ก้อนหินนั่น
ใส่
นั่น นี่ก้อนหิน เออ เอาขึ้น นั่น มันมีไข่อยู่ นั่น สามดอก นี่ มากับเอื้อยครับ เก็บ เก็บเอา เก็บเอา
เหยียบ อู้คือดอกงามแต่อ้วน
ย้ายย้ายเมื่อกี้น่ะได้
โอ้ยบ่มันย้ายมาเขียมเฮาหวานบ่อ้วน จาก หวานนี่ เราเขียมดวงยังไงเด้อตัว
อืม ยังมีดอกไข่น้อยๆอยู่ สามสี่ไข่อยู่
โอ้ยหม่องกูปกไว้เมื่อวานนี่กูยังบ่เห็นจักหม่อง ลืมฮอดหม่องเจ้าของปกไว้ไหม
ไม่ได้ฉีดยาวะ
คุณเด็กพระเจ้าย่างลงมา อ้วนเนี่ยอ้วน ไข่เห็ดละโก
อืม
อ้วนก็เห็นหมด อยู่หลืบหินไปสั้นอยู่ใส่น่ะหลืบหินไปแล้ว
เห็นบ่
อ๋อไผสีได้อู้อู้
<laughs>
ผมเป็นเห็ดหรอกลูก นี่เด็กปากของพก
นี่แหละครับบรรยากาศมาเก็บเห็ดอยู่ภู ม่วนม่วนเห็นเห็ดก็บอกกัน ท้วง ญาดกันที่นี่
ถ่ายคลิปด้วย
บรรยากาศ
จะไข่นะหนุ่ม ไข่เดียว โอ้ไข่ใหญ่
ตอนนี้เปลี่ยนบรรยากาศเด้อครับ ว่างหันไปเก็บอยู่ภู บัดทีนี้ก็มาเข้าป่าครับ เข้าป่าอยู่ติดบ้านนั่นล่ะ ป่าที่มาประจำ มาพ้อครับไข่เห็ดระโงก จั่งซี้ก็เอาเด้อครับ เอาเพราะว่า มันบ่ใหญ่ดอกครับ เห็ดระโงกป่านี่มันสิบ่ใหญ่สิน้อยน้อยจั่งซี้ล่ะครับ โอ้ย ไปกันต่อ ไปกันต่อ พ้อหมู่เห็ดปวก
เฒ่าแล้ว ล้างได้บ่ล่ะพี่น้อง
มีลูกบ่นะสู มีลูกมันบ่ได้วัน
นี่
ล้างได้บ่ล่ะ โอ้ตะขาโอ้ยขานี่แหมนี่ดอกจุ่มมันนี่
ในตะขาบ อืม
ตะขาก็เอาพุ่นน่ะ
มาพายด้วยนี่ข่อยเก็บก่อนเด้นี่
พุ่นน่ะ
เอานี่ขามันก็เอาโลดซุมนี้ขาบักใหญ่หนึ่ง
ไปเก็บหมูตัวหน่ะ
นี่อีกหมู่หนึ่งครับ
นี่นี่ โอ้ย กิ่มขายาวๆคือเพิ่นก็บ่ได้ มันขาดจ้อย
ใส่ นี่อีกหมู่หนึ่ง เห็ดก็มาเฒ่านี้จากกันเนาะ
ก็น่ะอันก้นมันก็นะ
นี่มันมีสาม สามหมู่ห่างๆกัน ขาใหญ่เนาะ
อืม โอ้ย มันก็ขึ้นอยู่ อืม
ไปกันต่อครับ อันนี้เอื้อยพ้อเด้อนี่ครับ เห็ดปวกมูลสามหมู่นี่เอื้อยเป็นคนพ้อ พ้อเห็ดปวกตาบครับ เบิ่งขา
ขาเพิ่น
ดอกใหญ่ครับเห็ดปวกตาบจั่งซี้ดอกใหญ่กว่าเห็ดปวกธรรมดา เออไปกันต่อครับ เอื้อยนี่โชคดีมื้อนี้ได้เห็ดหลาย พ้อเห็ดดีดี เห็ดปวกครับเห็ดปวก
มันเน่าเหรอแม่ มันสิ มันเฒ่า เรามาเห็นบัดมันเฒ่าเนาะ แต่เสียดายเอ้อ
มื้อเดียวก็เปื่อยแล้ว
อืม แม่น มื้อเดียวก็เปื่อยล่ะ อันนี้บ่ได้แล้วนี่ อืมอันนี้สิได้อยู่ หมู่หนึ่ง
อืม ครับ เห็ดไข่ดอกแรก ของป่าใต้บ้าน โอ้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 ยเนาะ นี่แหละครับ ลงกระตาไปเลย ไปกันต่อครับ เห็ดไข่ครับ เก็บเลย สองดอก เห็ดไข่สองดอกครับ เอารถละเนาะ ดอกน้อยก็ย่า นี่ครับ นี่แหละครับ เห็ดเก็บมา โคกสำเลติดบ้านนี่ครับ ไปนำกันพี่พี่น้องสามคน ได้ซ้ำนี่ละ พอซุปพอแกงหนึ่งนี่ละครับ ขอบคุณที่ติดตามช่องสะออน där-เด้อครับ ขอบคุณครับ